มหาบุญสุดอลังการ มหากุศลสุดไพศาล ตรงกับเทศกาลตรุษจีน ขอเชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดชัยมงคล บ้านค้อ ตำบลเกาะลอย อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี เก้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบุญครบ มหรสพคัดคุณภาพ ตัดหวายลูกนิมิต วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ติดต่อร่วมบุญได้ที่เจ้าอาวาสพระครูปริยัติชัยโสพล กำนันสนิทกุลธรรม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ห้า หก ห้า เจ็ด เก้า ผู้ใหญ่สัตยามานะไป โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า สอง แปด สี่ หก หนึ่ง กองบุญสุตรการตา เสริมบารมีสิริมงคล สร้างกุศลครั้งสำคัญ ปิดทองลูกนิมิตในอุโบสถ ทำบุญถวายสังฆทาน สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาราศี ชีวิตดีมีแต่ความเจริญ มหาสนุกสุดอลังการ แสงสีเสียงครบครัน คอนเสิร์ตมันตลอดงาน จองร้านค้าได้ที่ คุณน้อย ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แปด เจ็ด คุณเอ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เริ่ม สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น บุญใหญ่กุศลแรงกล้าในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดชัยมงคลบ้านค้อ ตำบลเกาะลอย อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ตรงกับเทศกาลตรุษจีน มหรสพครบครัน
อย่ายึดเหนี่ยว อายนั้นไป
เจ้าอาวาสและคณะกรรมการพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์พร้อมใจกันจัดงาน